รถกระบะตัวเตี้ยขอบ 15 ขอบ 16 มีให้เลือกทั้งแม็กพร้อมยางและเฉพาะยางตอนนี้รุ่นใหม่ๆ
ตอน
แม็กพร้อมยางทำมาเริ่มต้นที่ขอบ 16 ค่ะ ชุดนี้เป็นรีโวขอบ 16 แม็ก 5 รู 114 ค่ะ ยางคู่ตัว Dunlop ชุดละ 14,500 บาท GR Sport ค่ะ
บาท
แม็ก 5 รู 114 นะคะ เป็นล้อกระบะค่ะ ยางที่ติดมาสเปคเดียวกับคัมรี่เลยนะคะ 21555 R17 ซึ่งล้อรุ่นนี้ชุดนี้สามารถใส่กับคัมรี่ได้นะคะอินโนวาใส่ได้เลยค่ะ และกระบะรีโวตัวเตี้ยพี่ไม่ชอบว่ายางมันเล็กไปนะคะ
และ ถ้า
น้องก็จะมียาง 225 70 R17 ไว้ประกอบกับแม็ก GR ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีชอบมากเพราะว่าใส่แล้วรถจะดูสูงขึ้นทันที
ดี
2 นิ้วติดเลี้ยวได้สุดค่ะล้อไม่ล้นไม่ยื่นมาจะเป็นล้อไททันขอบ
ไม่ ตอม
16 แม็ก 5 รู 114 ยางคู่ตัว 22565 R16 ยางเบอร์นี้ขายดีมาก กระบะบรรทุกรถตู้โดยสารไม่เกิน 2 ตันแนะนำค่ะ มาถึงล้ออีซูตัวเตี้ยขอบ 16 ตัวเตี้ยรุ่นนี้สามารถใส่กับรถค่ายอื่นๆได้ด้วย อย่างเช่นเชฟโรเลตตัวเตี้ยนิสสันบิ๊กเอ็มนิสสันฟรอนเทียมาด้าไฟเตอร์และฟอร์ดรุ่นเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆที่หาแม็กเดิมพร้อมใช้งานนี้ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่
เก่า ชุด
14,000 บาท และรุ่นใหม่ปี 2024 อยู่ที่ 15,000 บาท สเปคยางที่ติดมาขนาดเดียวกันค่ะ คือ 21570 R16 Bridgestone Duravit R611 พี่ๆต้องการเฉพาะยางสีเส้นอยู่ที่ 11,000 บาทสี
แม็ก
two-tone สวยๆ แบบนี้จะเป็นล้อรุ่นท็อปค่ะ ชุดละ 17,000 บาทราคาไม่รวม
รา
turn เอาของเก่าของเดิมมาหัก turn เป็นส่วนลดได้อีกค่ะ แล้วก็ยังมีขอบ
ค่ะ
15 ค่ะ จะเป็นกระทะพร้อมยางนะคะ อยู่ในหน้าที่น้องแจ้งไปนะคะ
อย่าง
แม็กพร้อมยางรุ่นใหม่จะทำมาเป็นขอบ 16 ขอบ 15 เป็นล้อกระทะค่ะ ถ้าพี่ๆจะเปลี่ยนเฉพาะยาง 21570 R15 มีค่ะ Bridgestone Duravit นะคะ 4 เส้นอยู่ที่ 9,000 บาท กระทะ 6 รู 139 ขอบ 15 พร้อมยางแบบนี้อยู่ที่ชุดละ 10,000 บาท พี่ขอรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย